เราไปกันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีการเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยจะมีการล่องเรือไหว้พระกับนครนนท์ครับ ที่บริเวณเขื่อนท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมล่องเรือไหว้พระกับนครนนท์เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวและเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรีให้ยั่งยืนโดยการนำพุทธศาสนิกชนนะครับไปทำบุญไหว้พระเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตตามสถานที่ต่างๆที่สำคัญได้แก่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรีวัดเขมาภิรัตารามราชวรวิหารศาลหลักเมืองเดิมรวมไปถึงวัดอื่นๆนะครับในจังหวัดนนทบุรีซึ่งตลอดเส้นทางก็จะมีการเดินทางโดยเรือนะครับหรือว่าเรือด่วนของเจ้าพระยาทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้โดยไม่เสียค่าเดินทาง ซึ่งเรือทางด่วนของเจ้าพระยานะครับมีไว้รองรับนักท่องเที่ยวจำนวน ยี่สิบ ลำกำหนดจัดกิจกรรมทุกวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก และวันอาทิตย์ที่ ห้า และ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ วันครับ